อาณาจักรพันล้าน ฟ้ายงวรี อูฟูหนักไม่ขอเป็นรอง หลังคนเปรียบหน้าคล้ายใหม่ดาวิกา นางเอกสาวคนนี้ที่ทั้งเก่งและสวยมาก เธอชื่อฟ้ายงวรี นางเอกดาวรุ่งที่ควรค่าแก่การจับตามองเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่สวยหรือความสามารถ แต่เพราะเรื่องการเรียนของเธอก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยล่ะ สาวสวยหน้าเก๋ว่าที่นักบินคนนี้ให้มากขึ้นกันซะหน่อย ประวัติฟ้ายงวรีฟ้ามีชื่อจริงว่ายงวรีงามเกษม เธอเกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม 1999 เป็นคนกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี และศึกษาที่สถาบันการบิน คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชานักบินพาณิชย์ ฟ้ายงวรีงามเกษม หรือทันติยา จากบทในละคร ทะเลแปล แม้ในละครอาจจะดูบุคลิกเนิบๆนิ่มนวล ชวนให้ปกป้อง แต่ในชีวิตจริง แซบสายฝอมากแม่ ฟ้ายงวรีนักแสดงสาววัย 20 ปี และเป็นนักศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานักบินพาณิชย์ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าความฝันจริงๆอยากเป็นนักแสดงค่ะ แต่นักบินเป็นความชอบส่วนตัวอีกอย่างหนึ่ง คือเชื่อว่าคนเราคงไม่ได้อยากทำอะไรอย่างเดียวอย่างที่เธอบอก คนเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรอย่างเดียว เพราะสาวฟ้ายังผ่านงานด้านการถ่ายแบบมาอีกเพียบ นอกจากจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงแล้ว เธอยังเป็น1ใน2ของผู้หญิงที่สามารถสอบผ่านการคัดเลือกเรียนสาขานี้ ฟ้าจึงเปิดใจถึงการเลือกเรียนสายนักบินว่าครอบครัวของเธอทำงานเกี่ยวกับด้านการบิน ยิ่งคุณแม่เป็นแอร์โฮสเตสทำให้มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการบินนั่นเอง ก่อนหน้านี้สาวฟ้าเธอยังได้เผยว่าตอนนี้เป็นนักบินค่ะ หลักสูตรของฟ้าใช้เวลาเรียน 3 ปี เป็นการจบ basic เครื่องบินชั้นต้น ซึ่งการเรียนนักบินของฟ้า feel เหมือนนักบินพาณิชย์ คือนักบินสายการบินนี่แหละ นักบินจะได้เงิน 60,000 บวก 30,000 ค่าเบี้ยเลี้ยง ในขณะที่ไตพอร์ตจะมีเพดานสูงขึ้นมาที่ 160,000 ถึง 180,000 บาท แต่จะมีเลเวลของมัน เริ่มจากเครื่องเล็กไปก่อน แล้วค่อยกระเถิบไปจนถึงสายการบิน ซึ่งไม่กี่เดือนนี้ฟ้าจะจบแบบแขนงเครื่องเล็กกับ 2 เครื่องยนต์